สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้เอาสูตรคำนวณมาฝากอีกคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะ สูตรคำนวณวันนี้นี่ สองสูตรสูตรหนึ่งกับสูตรสองชนกันหางเดียวค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องยายวันพาส่องเลขในเด้อค่ะ เป็นกำลังใจ เล็กๆน้อยๆ เพื่อสิได้หาสูตรเด็ดๆสูตรแม่นๆมาฝากมาตอนมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เสียงอาจสิดังแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เขาเจ้า คุยกันเสียงดังค่ะ งวดประจำวันที่10 10 10 10 16เดือน5ปี65เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาต่อค่ะพี่น้องค่ะ เกิดผิดพลาดทางเทคนิคทาง ย่านเสียงดังค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เลขคำนวณ ที่ยายวันมาฝากนี่สิเป็นสองชุดสองสูตรเนาะค่ะ <laughs> บ่ผิดว่าถือขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ งวดที่แล้ว เอางวดที่แล้วให้เบิ่งก่อนค่ะพี่น้องค่ะ นี่งวดที่แล้วใส่สูตรนี้ให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สูตรหนึ่งกับสูตรสองมันชนกัน 9009 8008นี่ค่ะ แต่ว่างวดนี้ส้นหางเดียว แต่ว่าก็ซื้อกันกันไว้นี่ค่ะพี่น้องเด้อ งวดประจำวันที่อันนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ส้นสีหาหาสีหางเดียวค่ะพี่น้องค่ะ บอกการันตีว่ามันสิมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะบอกการันตีว่าหวยสีเข่า หวยทุกหวยเลขทุกเลข สูตรคำนวณทุกสูตรมีเข่ามีออกค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับสองสูตรนี้ บอกการันตีนะคะว่ามันสิมาบนหรือล่างมาได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะสูตรนี้ คลิปก่อนนี่งวดก่อนนี่ที่มันเข้า0880เนี่ยเยวันฟันล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่างวดนี้ กับบ่ฮู้ว่ามันสิมาบนหรือมาล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องก็ซื้อเลขก็สิต้องซื้อ ไปซื้อกลับซื้อบนซื้อล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นสูตรคำนวณสูตร อันนำมาแบ่งปันค่ะพี่น้องค่ะ สูตรวิ่งของยายวันน่ะสูตรหนึ่งก็ได้หา สูตรสองก็ได้หาชนหาค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าบนเนี่ยจับหาไว้เลยค่ะพี่น้องค่ะถ้าเลขบน บนนี่ห้า อันใดมีห้าก็จัดไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพี่น้องเด้อ บ่ได้การันตีว่ามันสิมาดอกค่ะพี่น้องค่ะ ตัวใดเพื่อนๆมัก ตัวใดเพื่อนๆชอบก็จัดไปค่ะ เลขได้แปดหาง เลขบ่หลายหางค่ะพี่น้องค่ะ เลขแปดตัว แปดหาง มีแค่นี้ค่ะ อย่าสิว่าเลขมันหลายตัวเด้อค่ะ โอ้ เสียงอันเพิ่นมาหาเสียงค่ะพี่น้องค่ะ เขาเจ้ามาหาเสียงไอ้ผู้ว่ากรุงเทพ กทม. ค่ะพี่น้อง อาจสิเสียงดังแน่ ขอโทษขออภัย หรือเสียงแทรกเข้าในคลิป อาจสิผิดกฎชุมชนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่ 16 เดือน 5 ปี 65 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ สูตรยายวันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้นำเด้อค่ะ นี่คำนวณ ถ้ามันเข้าอีกกะ งวดที่สองแล้วเด้อค่ะ ที่เข้าเด้อค่ะ เลขชนกันตัวเดียวค่ะ จัดไปเลย งวดนี้ก็ซื้อกันกันไว้ค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำเด้อค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดี ร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ งามบ่คะ เลขงามบ่คะพี่น้องคะ บ่แม่นยายวันเด้อค่ะ เลขนี่งามบ่คะ แต่ว่ายายวันก็ชอบอยู่ค่ะ 45 เลขวิ่งบนสองสูตร ชน 5 ตัวเดียวค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า คลิปก่อนนี่ลงสูตรเฉพาะล่างให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันสูตรนี้สองสูตรนี้มาได้ทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ